คนที่เริ่มธุรกิจจริงๆแล้วคือคนที่ซื่อ คนที่ซื่อจริงๆอ่ะเป็นคนที่เริ่มธุรกิจได้ดีที่สุด เป็นเพราะเขาซื่อพอในการบอกตัวเองว่ามันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอ แต่จริงๆนะมันยากกว่าที่คิด ถ้าเขารู้ล่วงหน้าว่ามันจะยากขนาดไหนอ่ะผมว่าไม่มีใครทำหรอก ที่ผมไปรถแห่เนี่ยมันคือขัดกับทุกอย่างที่ Data บอกเรา Data บอกเราว่าธุรกิจเราอ่ะคนกรุงเทพ คนกรุงเทพเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วตอนเนี้ยผมกำลังไปหาคนนอกกรุงเทพ ทุกอย่างที่ผมทำครับมันขัดกับ Data มากๆ แต่สิ่งที่ผมพูดคือว่าถ้าวันนี้ผมไม่สามารถทำให้คนต่างจังหวัดมาใช้ Fastwork ในการดำเนินการธุรกิจทำให้ธุรกิจของตัวเองดีมากยิ่งขึ้น ถ้าผมวันนี้ Fastwork ไม่สามารถสร้างความเจริญให้นอกกรุงเทพผมไม่ควรมีตัวตนผมเจ๊งไปเลยดีกว่า ถ้าแคมเปญนี้ไม่ work ผมก็จะทำอีก ถ้าแห่ไม่ work ผมก็จะแห่อีก ผมจะแห่จนกว่ามันจะ work และถ้ามันไม่ work อีก ผมก็จะจนกว่าทำจนจนกว่ามันจะเจ๊งครับ
สวัสดีครับ ต่อเพนกวินนะครับ วันนี้เราจะมาเจอกับรายการใหม่ ปีที่แล้วเราทำรายการที่ชื่อว่าเจ๊งในกระดาษอย่างที่คนรู้จักกัน แล้วก็ได้รับผลตอบรับที่ดี ด้วย concept ของเจ๊งในกระดาษที่เราจะไปถอดบทเรียนของธุรกิจ และสอนคุณคำนวณ business model กัน เราเลยรู้สึกว่า เออ เราอยากต่อยอดจากเจ๊งในกระดาษ วันนี้เลยอยากจะมาเปิดตัวรายการใหม่ที่ชื่อว่าเจ๊งศาสตร์ ยังพูดถึงเจ๊งอ่ะแต่เราจะมาคุยกับเจ้าของธุรกิจที่เคยผ่านการเจ๊งมาก่อน concept เราคือเจ๊งศาสตร์ เรียนรู้ศาสตร์ของการเจ๊งจะได้ไม่เจ๊งอย่างคนอื่นเขา ก็เป็นความตั้งใจแหละที่เรารู้สึกว่าเวลาเราไปดูกับรายการทั้งหลาย มันจะพูดถึงเรื่องบวก มันจะพูดถึงเรื่องรวย พูดถึงรายได้เยอะๆ แต่จริงๆ คนที่จะไปถึงระดับนั้นได้ ผมว่ามีไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะผ่านความล้มเหลวหรือเรียกว่าเจ๊งมาแล้วทำไมเราไม่เรียนรู้จากคน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น เพื่อให้เราไม่เป็นอย่างเขา และก้าวไปเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของในตลาดให้ได้ ซึ่งด้วยด้วย concept ของเราอ่ะเราจะไม่ได้พาคุณดำดิ่ง ไปพูดคุยว่า โอ้โห ตอนนั้นเจ๊งแย่ยังไง แต่เราจะชวนผู้ประกอบการ เราจะชวนเจ้าของธุรกิจ เราจะชวนคนดังมานั่งคุยว่าตอนนั้นน่ะเจ๊งอะไร พลาดที่ตรงไหน และถ้าเขากลับไปแก้ไขใหม่ได้ เขาจะทำยังไง และเขาอยากจะแชร์อะไรกับทุกคนกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเจอ อี พี แรกเลยกับ CKfastwork ครับ อยากชวนทุกคนมาเสียเวลากับเรา สอง วันครับ แต่อาจจะเป็น สอง วันที่ทำให้เราประหยัดเวลาชีวิตไปหลายปีเลยก็ได้ เพราะว่าวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายนนี้เราจะมีการจัดงานที่ชื่อว่า Thailand Restaurant Conference สัมมนาร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดประจำปีที่ Impact เมืองทองธานี ในธีมที่ชื่อว่าเล็กฟัดใหญ่ เราชวน speaker มากกว่า สามสิบ ท่าน ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เล็กที่เขาสามารถพัฒนาธุรกิจจนสู้กับแบรนด์ตัวใหญ่ได้ หรือแม้กระทั่งแบรนด์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ แต่ที่ผ่านมาเขาเคยเป็นคนตัวเล็กมาก่อน เขาจะมาแชร์ว่าเขาทำยังไงเขาถึงเป็นแบรนด์ที่ก้าวขึ้นมาเป็นแบรนด์ขนาดใหญ่ได้ ซึ่งตอนนี้เรามีบัตร Early Bird จำหน่ายอยู่นะครับในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแลกกับ ยี่สิบ session นะ และนี่คือโอกาสที่จะทำให้เรามาพัฒนาตัวเอง เพราะปัจจุบันเราจะอยู่กับที่ไม่ได้อีกต่อไป คนส่วนใหญ่จะคิดว่า ซี เค ทำอะไรก็ดูประสบความสำเร็จทำธุรกิจก็ดีทำอันนี้ก็ดี
ไม่ ไม่ครับไม่ครับ
เคยเจ๊งป่ะ
เคยเคยเจ๊งหลายรอบเพราะว่าใน Fastwork ก็เคยเจ๊งหลายแคมเปญแล้วธุรกิจเก่าก็ไปไม่รอด
เล่าให้ฟังสักหนึ่งธุรกิจได้ไหมว่าอะไรที่เคยเจ๊ง
ได้ครับก็ธุรกิจก่อนหน้าที่ ซี เค ทำก่อน Fastwork อะคือธุรกิจที่เรียกว่า Car Sharing Car Sharing คือธุรกิจที่เหมือนกับเช่ารถแบบไม่ต้องซื้อ ก็คือว่าเช่าเป็นรายชั่วโมงรายวัน เป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีมากนะ เพราะว่าสุดท้ายสิ่งที่เราอยากสร้างคือว่าเราอยากให้คนไทยอะแทนที่ไปซื้อรถอะเช่าดีกว่าทำไมต้องเพิ่มภาระให้ตัวเอง เช่าเป็นรายชั่วโมงรายวันได้เลย อยากได้รถใช่ไหมเช่าเป็นรายชั่วโมงรายวันไม่จำเป็นต้องผ่อน เพราะการที่เราซื้อรถคันหนึ่งอ่ะแปลว่าค่าใช้จ่ายที่ตามมาคือค่าล้างรถ ค่าเสื่อม ค่าประกัน ค่าถ่ายน้ำมัน มันมีเยอะมากๆที่เราต้องจ่ายเนาะ ยังไม่รวมค่าดอกเบี้ยต้องจ่ายให้กับแบงก์อีก ก็เลยเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีมากๆ ตอนนั้นตอนที่ผมทำกับ partner ของผมครับ คือเราแชร์ vision นี้แหละ เรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันมันสามารถช่วยคนไทยได้เยอะ แล้วมันก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีมากนะครับ คอนเซ็ปต์ที่ work ต่างประเทศมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Zipcar ไม่ว่าจะเป็น car sharing มันมันมันเกิดขึ้นในต่างประเทศอยู่แล้ว แต่ว่าสุดท้ายผมว่าผมพลาดแหละครับ ผมพลาดตรงที่ว่าตอนแรกเราก็นึกแหละว่าเฮ้ยเขาเก่ง computer science เขาเก่ง civil engineer ผมเก่ง finance เราทำธุรกิจร่วมกันได้ เพราะว่าเรามองที่ผิวเนาะว่าเฮ้ยเขาเก่งอะไรเราเก่งอะไรเรามาเรามาแชร์ความรู้กันได้ แต่จริงๆผมผิดครับ จริงๆการสร้างธุรกิจอะมันต้องมองลึกไปกว่านั้น ว่า
อืม
สุดท้ายทิศทางในการเดินไปอะมันตรงกันหรือเปล่า มันกลยุทธ์เดียวกันหรือเปล่า แล้ว commitment ที่เราสามารถให้กับองค์กรอะมันตรงกันหรือเปล่า
ณวันนี้หลายคนที่เริ่มทำธุรกิจมักจะคิดถึงการชวนเพื่อนมาเป็น partner เรามีวิธีการเลือกหุ้นส่วนยังไงเพื่อให้มันไม่พังทีหลังเพราะหลายคนมัน end up ด้วยการพังกับหุ้นส่วน
ผมว่าหลาย ๆ คนที่ทำธุรกิจร่วมกันอ่ะเขามักจะไม่ถามคำถามยาก ๆ ล่วงหน้าคำถามยาก ๆ ล่วงหน้าคือต้องถามล่วงหน้าเลยว่า คุณไม่รับเงินเดือนได้ไหมสองปี คุณรับเงินเดือนแค่หมื่นหนึ่งได้ไหมสองปี คุณผมให้คุณแค่นี้ แต่ว่าคุณต้องอยู่กับผมทุกวันนะเสาร์ที่ต้องทำงานนะเสาร์ศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาผมเข้าคุณอาจจะมี family ว่ากันไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วธุรกิจมันมาก่อนใช่ไหมพวก value พวกนี้ครับมันต้องคุยกันล่วงหน้า
อืม
ใช่ไหมครับสำคัญนะครับ ถ้าเขาเล่นกอล์ฟทุกวันพุธปัญหานะครับเขาเข้างานสาย ถ้าเขาเที่ยวทุกศุกร์เสาร์ติดสาวติดหญิงจิตมันเป็นปัญหานะครับ เพราะปัญหาของเขาจะกลายเป็นปัญหาของคุณตอนที่เราเริ่มธุรกิจด้วยกันส่วน commitment ที่เรามีให้กับธุรกิจอะถ้าคุณบ้ากับธุรกิจนี้มากอะต้อง make sure อีกคนนึงก็บ้าเหมือนกับคุณ
เลเวลต้องเท่ากัน
ต้องเท่ากัน และอีกอันหนึ่งที่เราต้องคุยกันว่าห้ามสร้างธุรกิจ ห้าสิบ ห้าสิบ มันต้องมีคนสามารถทุบโต๊ะตัดสินใจได้ ห้ามเท่ากัน ในโลกของความเป็นจริง ไม่มีใคร co-founder สองคนทำงานเท่ากันหรอกมันไม่ได้ ต้อง หกสิบ สี่สิบ ต้องมีคนสามารถทุบโต๊ะตัดสินใจได้ สุดท้าย ห้าสิบ ห้าสิบ ปั๊บ you สองคนไม่เห็นปั๊บ เอาไปต่อยังไงตกลงใครใหญ่กับใคร ไม่ได้จำจำนวนหุ้นต้องไม่เท่ากันต้องมีหนึ่งคนที่สามารถตัดสินใจได้ แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผมเข้าใจว่าคุณให้เกียรติเพื่อนนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเริ่มต้นด้วยกันต้องให้เท่ากัน ไม่ใช่ เดี๋ยวธุรกิจมันต้องมีคนทุบโต๊ะ ธุรกิจตายเพราะว่าคุณไม่ตัดสินใจเดี๋ยวคุณไม่สามารถที่จะเลือกทางให้ได้ สุดท้ายน้ำมันหมดก่อน
เอาเพื่อนหรือเอาคนในครอบครัวมาเป็น
ผมแนะนำ
หุ้นส่วนธุรกิจได้ไหม
ผมแนะนำว่า เลือกเพื่อนยังดีกว่าเลือกครอบครัว เพราะเลือกครอบครัวครอบครัวเปลี่ยนไม่ได้ เพื่อนเนี่ยยังจากกันไปได้ เพื่อนเนี่ยเสียเพื่อนยังมีคำว่าเสียเพื่อนนะ แต่คำว่าเสียครอบครัวไม่มี ถ้าเราเป็นแม่เรายังไงคือแม่เรา เป็นน้องชายเรายังไงคือน้องชายเรา อันนี้คือแบบเลิกคบกันไม่ได้ แต่เพื่อนยังเลิกคบได้ สุดท้าย ซี เค อยากที่จะ make sure ว่ามีการหา business partner อ่ะมันคือโชคล้วนๆเลย ถ้ามันไม่มีอย่าไปรอ จริงๆนะครับ ถ้าไม่มีอย่าไปรอ แต่ถ้ามีคุณโชคดีไป แต่มันอยู่ที่โชคล้วนๆเลยครับ ไม่มีศิลปะในการหาเพื่อนจริงๆ หรือว่าการหาเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมธุรกิจจริงๆ ถ้ามันมาก็คือมา ถ้ามันไม่มีก็คือไม่มี แต่ว่าถ้าให้เลือกเลือกเพื่อนดีกว่าเลือกครอบครัวครับ เพราะครอบครัวเปลี่ยนไม่ได้ เพื่อนอย่างน้อยยังเลือกคบได้
เพื่อนที่โตมาด้วยกัน เพราะหลายคนบอกว่าเฮ้ยรู้ใจกันสนิทกัน
สุดท้ายคือผมผมผมอยากจะบอกนะว่าเพื่อนที่โตมาด้วยกันอะหลายหลายครั้งอะมันตอนเริ่มธุรกิจอะมันไม่เกี่ยวกับเพื่อนแล้วอะคือมันคือเกี่ยวกับ value ที่เราสามารถสร้างให้กับธุรกิจนี้ด้วยกัน คุณต้องการคนที่มี skill set ที่คุณไม่มีนี่คือสิ่งที่ธุรกิจต้องการ คุณเก่ง finance เขาเก่ง finance ไม่มีประโยชน์ มันต้องหาคนหนึ่งที่สามารถทำอะไรที่คุณทำไม่ได้ เอาว่าปัจจัยนี้สำคัญมากกว่า ไอ้ความเชื่อมันต้องมีอยู่แล้วล่ะ สร้างธุรกิจมันต้องมีความเชื่อกันแล้วกัน ซึ่งความเชื่อเหล่านี้มันต้องสร้างตั้งแต่ก่อนเริ่มธุรกิจอยู่แล้ว แต่ว่าตอนดำเนินการธุรกิจอะ skill set ที่เก่งไม่เหมือนกันอะสำคัญกว่าว่าเป็นเพื่อนหรือไม่เป็นเพื่อนผมว่าอันนี้เป็นปัจจัยมากกว่าครับการเริ่มธุรกิจกับเพื่อนไม่ได้เป็นเรื่องแย่นะครับ เพราะว่าคุณรู้จักเขาอยู่แล้ว คุณรู้ครอบครัวของเขาอยู่แล้ว แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่าคือว่าอีกคนนึงมี skill set ที่คุณไม่มีหรือเปล่า เขาสามารถทำในสิ่งที่คุณทำไม่ได้หรือเปล่า เขาสามารถดูแลเรื่อง operation ระหว่างคนดูแลเรื่องการตลาดหรือเปล่า
คุยตอนเริ่มต้นแล้วจำเป็นต้องคุยตอนจุดจบของธุรกิจด้วยหรือเปล่า
ควรนะผมว่าเราต้องคุยกันเริ่มต้นเลยว่าเมื่อไหร่เราถึงปล่อยมือสิ่งที่หลายๆ ครั้งนะครับเราเริ่มธุรกิจอะไอ้ปล่อยมือไม่ใช่แค่เจ๊งอย่างเดียวนะแต่หมายถึงตอนสำเร็จด้วยถ้ามีคนเสนอซื้อธุรกิจสิบล้านเราขายหรือไม่ขายต้องคุยกันตอนนั้นเลยครับเพราะว่าถ้าคุยไม่คุยกันตอนนั้นนะครับมันจะเสียเพื่อนตอนนั้นแหละใช่ไหมครับเพราะว่ามันคือตอนที่เรา negotiate กับ investor เราต้องคุยกัน vision อันเดียวกันว่าเฮ้ยถ้าสมมติธุรกิจทำไปประมาณนึงแล้วยังไม่กำไรลงเงินต่อหรือไม่ลงเงินต่อคำถามยากๆอ่ะต้องถามตอนจุดเริ่มต้นไม่ได้ถามตอนที่มันเกิดขึ้นหรือว่าถ้ามีคนเสนอเสนอซื้อธุรกิจตอนมูลค่าเท่านี้เราขายหรือไม่ขายหรือว่าเรามองระยะยาวมากส่วนตรงนี้มันควรคุยกันตั้งแต่เริ่มต้นเลย ไม่อย่างนั้นวันที่มันเกิดขึ้นอ่ะเราจะไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงที่ผมมีตัวอย่างมาร์คซักเกอร์เบิร์กคุยถูกสัมภาษณ์ว่า the lowest point of his life อ่ะคือตอนไหนมาร์คเขาตอบว่าเป็นตอนที่มีบริษัทเสนออยากซื้อ Facebook เป็นพันพันล้านสหรัฐเลยและมาร์คบอกว่าไม่อยากไม่อยากขายแต่หลายๆคนในบริษัทบอกว่าขายเถอะบ้าปะวะพันพันล้านอยู่ไม่ขายได้ไงตอนที่มาร์คเสนอไม่ขายอ่ะหลายๆพนักงานตัดสินใจที่จะออกหลายๆ founder ตัดสินใจที่จะถอนหุ้นมันเป็นจังหวะที่แย่มากนะครับในช่วงเวลานั้น so the lowest point มาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่เออมีคนอยากซื้อธุรกิจแต่ว่าเขาเองเขาไม่อยากขายคำถามสถานการณ์อย่างเงี้ยมันต้องคุยกันให้ชัดว่าเออเราต้องการยิ่งเขาเป็น partner อีกคนหนึ่งที่แบบถือหุ้นจำนวนเยอะมากๆนะยิ่งต้องคุยกันเลยว่าโอเคถ้าวันนั้นมันเกิดขึ้นเราเห็นตรงกันหรือเปล่า
ถ้าเห็นไม่ตรงกันตั้งแต่ตอนต้นแต่เห็นศักยภาพของคนนั้นล่ะ
ก็ไม่ควรเริ่ม เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราทำได้ดีจริงๆอ่ะวันนั้นจะถึงครับคือผมว่ามันมันมีสองส่วนเนาะสมมติถ้าเราลงไป สิบ ล้าน แล้วธุรกิจนี้ไม่ work ยังไม่ work เลย ลูกค้าไม่มียังไม่ break even คนนึงบอกว่าเฮ้ย I ยอมลงเพิ่ม อีกคนนึงบอกว่าไม่เอาอ่ะไม่ไม่อยากทำแล้ว รู้สึกว่าไม่อยากทำแล้วอ่ะสถานการณ์คือยังไงครับมัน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 ยากใช่ไหมครับหรือว่าสถานการณ์ยังไงคือว่าคนที่ไม่ยอมทำอ่ะเขายอมขายหุ้นให้อีกคนหนึ่งหรือเปล่า หรือว่าเขารู้สึกว่าไม่ไม่คู่ควรอยู่หรือว่าวันที่มีคนเสนอซื้อธุรกิจ ถ้าเราทำได้ดีมากๆอ่ะวันนั้นถ้าคุณอยากขายแต่อีกคนนึงไม่อยากขายคำถามยากๆพวกนี้มันต้องจินตนาการให้ออกก่อนนะครับก่อนที่เราเริ่ม business partner เพราะ business partner มันมันคือคู่ชีวิตเลยก่อนที่เราเลือกแต่งงานกับใครสักคนหนึ่งมันคงไม่ใช่เป็นเพราะภายนอกว่าเขาสวยหรือไม่สวย แต่มันเป็นเพราะว่าเออชีวิตของเขาเราเข้ากันได้จริงๆหรือเปล่า สิ่งที่คุณชอบสิ่งที่เราชอบมันคืออนาคตตรงกันหรือเปล่า เลือกคู่ธุรกิจก็เหมือนกัน ก่อนที่เราแต่งงานใครสักคนเราก็ถามว่าเอ้ยอยากมีลูกหรือเปล่าอ่ะถ้าภรรยาไม่อยากมีลูกล่ะแล้วคุณอยากมีลูกล่ะทำไงดีเหมือนกันครับถ้าเราสร้างธุรกิจถ้ามันมีคนเสนออยากซื้อธุรกิจล่ะคุณอยากขายหรือเปล่าหรือคุณอยากคุณยังไม่อยากขายมันต้องคุยคำถามพวกนี้ก่อนครับก่อนที่เราเริ่มกัน
ต้องออกมาเป็น agreement ตั้งแต่ตอนแรกเลยไหม
อย่างน้อย verbal ครับอย่างน้อย verbal เพราะว่า you you อย่างน้อย you ต้องรู้ว่า you sign up for อะไรอะว่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะหลายๆธุรกิจผมเห็นว่ามันมักจะมีปัญหาภายในก่อนตอนแรกๆตอนทำธุรกิจรักเพื่อนกันหลังๆแล้วเกลียดกันมองหน้ากันไม่ติดมีเยอะมากนะครับธุรกิจล้มเหลวข้างในมีเยอะมากๆและธุรกิจที่ล้มเหลวมักจะเป็นเพราะว่าขยับตัวช้าขยับตัวช้าเป็นเพราะภายในเขาทะเลาะกันหลายๆธุรกิจอ่ะมักจะตายเพราะเขาขยับตัวช้าไปหรือว่าคนนึงไม่กล้าที่จะทำอย่างนี้อีกคนนึงอยากทำอย่างนี้แต่สุดท้ายมันไปไม่รอด
การทำหุ้นส่วนมันยากขนาดเนี้ยและการเป็น solo founder ในยุคนี้ก็ยาก
ผมชอบนะครับผมชอบมากผมชอบมากผมรู้สึกว่าสำหรับผมแล้วกันผมรู้สึกว่า I'm in control with a lot of things ก็คือว่าผมอยากทำอะไรอ่ะผมทำได้เลยผมอยากที่จะไปมุมไหนผมทำได้เลยผมอยากจะทำ marketing campaign แบบไหนทำได้เลยพี่ต่อรู้ไหมครับที่ผมไปรถแห่เนี่ยมันคือขัดกับทุกอย่างที่ Data บอกเรา มี Data กับ Gut Feel ใช่ไหมนี่คือ Gut Feel แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเป็นเพราะว่า Data บอกเราว่าธุรกิจเราอ่ะคนกรุงเทพคนกรุงเทพเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วตอนนี้ผมกำลังไปหาคนนอกกรุงเทพที่ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยี ทุกอย่างที่ผมทำครับมันขัดกับ Data มากๆแต่สิ่งที่ผมพูดคือว่าถ้าวันนี้ผมไม่สามารถทำให้คนต่างจังหวัดมาใช้ Fastwork ในการดำเนินการธุรกิจทำให้ธุรกิจของตัวเองดีมากยิ่งขึ้นถ้าผมวันนี้ Fastwork ไม่สามารถสร้างความเจริญให้นอกกรุงเทพผมไม่ควรเป็นตัวตนผมเจ๊งไปเลยดีกว่าผมยอมเจ๊งครับดีกว่าหาคำตอบไม่เจอมันเป็นสิ่งที่ผมสามารถตัดสินใจได้แต่ถ้าผมมี founder อีกคนหนึ่งที่แบบโหแคร์เรื่อง Data มาก
ต่อให้เขาเป็นหุ้นน้อยก็อาจจะมีเสียง
แน่นอนเพราะเขาลงเงินไปแล้วไงเขากลัวเงินของเขาหายไปลองจินตนาการดูนะครับว่าหุ้นอีกคนหนึ่งลงเงินมาสิบล้านผมกำลังทำสิ่งนี้แล้วสิ่งถ้าไม่ work บริษัทอาจจะแบบ cash flow ติดลบเยอะมากเขาคงแบบโอ้โหถ้าทำไม่ work นี่เงินผมหายด้วยนะบางคนอาจจะรับไม่ไหวนะก็ได้นะครับผมชอบนะครับที่ผมสามารถ in control of everything เพราะว่าทุกอย่างที่ผมทำอ่ะมันคือตรง vision ผมจริงๆ
แต่นอกจากรับชอบเราก็ต้องรับผิดของเราเองด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่นี่คือสิ่งที่สำคัญมากก็คือ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในบริษัทครับ ผมเป็นคนผิดหมด อันนี้เป็นสิ่งที่ผมบอกกับทีมตลอดเวลาว่าถ้าคนนั้นไม่ perform ผิดที่ผม ผมอาจจะ brief งานของเขาไม่ดี ถ้าการตลาดแคมเปญนี้ไม่ work มันผิดที่ผมครับ เป็นเพราะว่าผมควร involve มากกว่านี้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในบริษัท Fastwork ถ้ามันมีขัดข้องตรงไหนผิดที่ผมคนเดียว แล้วผมเองเนี่ยที่ต้องแก้ไขมันให้ได้
ซึ่งแคมเปญใหม่ที่ ซี เค กำลังจะทำก็คิดถึง worst case scenario ไว้แล้วว่า
ใช่ครับ
มันอาจจะเจ๊ง
ผมพร้อมเจ๊งครับ ผมยอมเจ๊งดีกว่าผมไม่ได้พยายามถึงที่สุดในการสร้างความเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ เพราะว่าถ้า Fastwork เราไม่สามารถพาความเจริญไปนอกกรุงเทพอ่ะ อันนี้คือ mission statement ของผม ถ้าผมไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ ผมไม่ควรมีตัวตนครับ Fastwork ไม่ควรมีตัวตน เจ๊งดีกว่าดำเนินการธุรกิจแบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงประเทศ ถ้าผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงประเทศนะ ผมไม่ทำดีกว่า ผมเจ๊งไปเลยดีกว่า
ฉะนั้นเจ๊งในความหมายของ ซี เค ไม่ได้อยู่ในมุมลบเพียงอย่างเดียวละ
ผมต้องมีคำตอบให้ตัวเองครับว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแคมเปญนี้ไม่ work ผมก็จะทำอีก ถ้าแห่ไม่ work ผมก็จะแห่อีก ผมจะแห่จนกว่ามันจะ work แต่ถ้ามันไม่ work อีก ผมก็จะจนกว่าทำจนจนกว่ามันจะเจ๊งครับ ผมไม่แคร์ถ้าผมไม่ได้ทำเพื่อให้บริษัทนี้อุ้ย conservative มี cash flow ผมสุดท้ายผมทำเพราะว่า mission ของผมคือทำให้ประเทศไทยดีขึ้น ถ้ามันทำให้ประเทศไทยดีขึ้นไม่ได้ ผมไม่ควรเป็นตัวตนครับ
คำว่าเจ๊งในนิยามของ ซี เค คืออะไร
เงินสมุนไม่ทันครับ แต่ถ้าเงินสมุนไม่ทันสุดท้าย marketing campaign over budget แล้วสุดท้ายมันมันมันทำไม่ได้ then it is what it is ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราเราต้องถามตัวเองตลอดเวลาทำไมธุรกิจของเราควรมีตัวตน ผมสร้างมาเพื่อ mission ว่าทำให้ประเทศไทยดีขึ้น แต่ถ้าวันนี้ผมไม่สามารถพาความเจริญนอกกรุงเทพได้ มี Fastwork ไว้ทำไม นี่นี่คือเหตุผลที่ Fastwork ต้องมีตัวตน แล้วถ้าผมทำไม่ได้ it's มันก็ไม่ควรมีตัวตนครับ
เจ๊งคือสิ่งสุดท้ายของชีวิตหรือเปล่า
ไม่ผมก็คงทำต่อครับ ความตายเนี่ยจุดสุดท้ายของชีวิต ก็เลยถ้าผมยังไม่ตายครับ ผมคงลองวิธีอื่นครับ ในการทำให้ประเทศไทยดีขึ้น
อืม
อาจจะไม่ใช่ Fastwork ก็ได้ แต่ผมเชื่อว่า Fastwork ทำได้นะ
ถ้าคนที่กลัวเจ๊งคนที่เคยเจ๊งมาก่อน ซี เค อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้าง
ถ้าเขากลัวเจ๊งเขาไม่ควรเริ่มธุรกิจครับ ผมว่าคนที่เริ่มธุรกิจจริงๆแล้วคือคนที่ซื่อ คนที่ซื่อจริงๆอ่ะเป็นคนที่เริ่มธุรกิจได้ดีที่สุด เป็นเพราะเขาซื่อพอในการบอกตัวเองว่ามันได้ยากขนาดนั้นเลยเหรอคงไม่ได้ยากขนาดนั้นละมั้ง แต่จริงๆนะมันยากกว่าที่คิด แต่มันคือความซื่อที่ทำให้เขากล้าที่จะเริ่มธุรกิจ ถ้าเขารู้ล่วงหน้าว่ามันจะยากขนาดไหนผมว่าไม่มีใครทำหรอก เพราะมันยากมาก แต่มันคือความซื่อที่คุณบอกกับตัวเองว่ามันจะไปยากขนาดนั้นเหรอวะ แต่สุดท้ายไอ้ความซื่อเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเดินไปข้างหน้าไปเรื่อยๆ มันยากมากนะครับสร้างธุรกิจ สมมันต้องมีความซื่ออันดับหนึ่งครับ ที่แบบคิดว่าตัวเองทำได้อะ
เอ๊ะแต่เราก็ควรต้องทำทำการบ้านก่อนด้วยไหม
มันไม่มีการบ้านไหนสามารถคาดเดาอนาคตได้หรอกครับ ส่วนสุดท้ายมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นที่คุณไม่ได้คาดเดาตลอดเวลา แต่มันคือความซื่อที่เราคิดว่าเออถ้าปัญหามาแล้วก็คงแก้ได้ มันจะไปยากขนาดนั้นเหรอ ถามคนที่สำเร็จสิบและสิบครับ ว่าสิ่งที่เขาคาดเดากับความเป็นจริงอ่ะคือมันมันแตกต่างขนาดไหน คนมักจะบอกว่าความเป็นจริงมันยากกว่าที่เขาคาดคิด แต่ความซื่อตอนที่เขาเริ่มที่เขาไม่รู้ว่ามันยากขนาดเนี้ยที่ทำให้เขาเริ่มทำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสำเร็จ รู้ตัวอีกทีคืออยู่ยอดเขาแล้วอะตอนแรกเรามองถึงยอดเขาเราก็แบบเออมันมันจะไม่ยากขนาดไหนวะก็ทีละก้าวปะวะในระหว่างทางเนี้ยมันมีทางที่ต้องปีนมีทางที่ต้องกระโดด
ซึ่งอาจจะเจ๊งระหว่างทางก็มี
ใช่ซีชอบบอกว่ามันคือสงสารตัวเองในอดีตและรักตัวเองในอนาคตอันนี้คือวินัยเพราะว่าคุณทำมาถึงจุดนี้แล้วอะถ้าคุณยอมแพ้ตอนเนี้ยคุณไม่สงสารไอ้สองปีที่คุณทำมาหรอแล้วสิ่งที่คุณทำวันนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่อยากทำวันนี้นะแต่มันคือสิ่งที่คุณในอนาคตจะภูมิใจสมมันคือรักตัวเองในอนาคตแล้วก็สงสารตัวเองในอดีตที่ทำให้เรายอมทำมันเรื่อยๆ
เจ๊งยังไงที่ยังสามารถเดินต่อได้
ถ้าคุณมีเวลาคุณยังไม่เจ๊ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทรัพย์สินที่มีมูลค่าจริงๆที่เงินซื้อไม่ได้ที่มีมูลค่าที่สุดนะครับคือเวลาถ้าคุณมีเวลาคุณมีโอกาสครับต้นทุนชีวิตที่มีความมีมูลค่ามากที่สุดคือเวลาถ้าคุณมีเวลาเป็นไปได้ทุกอย่างขอให้คุณมีเวลาครับเงินหาใหม่ได้แต่ถ้าคุณไม่มีเวลาทำอะไรไม่ได้เลยส่วนถ้าคุณมียังมีเวลาอยู่คุณยังเดินได้อยู่ คุณยังสามารถลุกขึ้นมาสู้ได้อีกส่วนถ้าคุณมีเวลาคุณมีโอกาสครับ